กินกันนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เป็น tower เลยครับ เป็น tower เลยนะครับเนี่ยเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวจากต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่เนื้อวัวไทยนะ ราคากิโลแล้วเท่าไหร่ท่านก็เข้าใจแล้วกัน ผมสายเนื้อครับ เนื้อวัวนะ ว่าใครหมูก็หมูไปไม่ว่ากันใครทะเลก็ทะเลไปครับ มีทุกอย่าง แต่เพียงผมสายเนื้อ ผมต้องเล่นเนื้อหนักๆครับ สายเนื้อเนื้อนอกเลยครับไม่ใช่เนื้อในประเทศ เนื้อวัวนี่แหละ อันนี้สายทะเลครับ กุ้ง เพราะบ้านมีแต่กุ้งซิว บ้านไม่มีกุ้งขนาดนี้ ผักนี่ก็ผักมาจาก ประเทศไทยนี่แหละครับ ไอ้นี่ก็เป็น tower เลยครับเนี่ย คุณหนารู้ไปตักมาเป็นเที่ยวที่สองแล้ว เนื้อย่างเกาหลี หนักหมูทั้งนั้นเพิ่มน้ำหนักตัวเองครับ เป็น tower ครับ เป็น tower เป็น tower ครับ เป็น tower ไอ้นี่ชาบูครับ ชาบูนะครับ ชาบูปลาหมึกครับปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก กุ้งน้ำปลาครับ กุ้งน้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลา ปลากุ้งนะครับ กุ้งสดๆนะครับ นี่ครับรินน้ำซุปใส่นะครับ เพื่อไม่ให้กระทะแห้งนะครับ เพื่อไม่ให้กระทะแห้งนะครับ เป็น tower เลยครับ เป็น tower เนื้อวัวนะครับ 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 มามามาพี่น้องเอ้ยมา มากินกันไม่กินกัน มีตังก็กินกันครับ หาความสุขใส่ตัวไว้นะครับ เวลาท่านไปแล้วท่านจะไม่ได้อะไรไปเลยนะครับ ผมไม่ได้ตำหนิท่านหรอกครับ เพราะผมน่ะ พิธีกรงานสีดำนะครับ พิธีกรงานสีดำ แต่ไม่ประจำกับที่ที่ไหน เพียงแต่จะถูกรับเชิญเท่านั้นนะครับ เรารับงานรับเชิญเท่านั้น เราไม่รับงานประจำนะครับ เป็นเกียรติยศเกียรติศักดิ์ของเรา เราจะทราบว่าไปมาแล้วไม่ได้อะไรไปเลยนะครับ มีตังก็กินก็เที่ยวกันไป เหลือไว้ใช้ตอนแก่หน่อย เอาไว้ตอนป่วยตอนไข้ เดี๋ยวไม่มีใครดูนะครับ ถ้ามีตังเยอะๆจะมีคนมาดูนะครับ ถ้าจนแล้วก็ไม่มีคนมาดูหรอกครับ ตอนแก่แล้ว นอนคาเตียงมองไปเถอะ ไม่มีใครมาหรอกครับ บางทีคนที่อยู่ด้วยกันก็ไม่รู้จะดูหรือเปล่า ก็ว่ากันไป